สวัสดีครับก็ ของเก่ายังไม่จากไปนะครับของใหม่ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อยากจะมา แกะให้ดูนะครับว่า เอ่อของใหม่มาเป็นยังไงบ้างในแต่ละกล่องนะครับแล้วก็ อาจจะขอรีวิวสั้นๆเพื่อดูในแต่ละกล่องกันเร็วๆว่าที่สั่งมารอบนี้เนี่ยเอาแค่แบบเปิดกล่องแล้วดูสีกันก่อนนะครับว่ามีตัวไหนถูกใจไม่ถูกใจบ้างนะครับตอนนี้ก็ ภาพรวมของการแพ็คมาค่อนข้างดีนะครับเป็นชิ้นเป็นอันทีเดียวสำหรับคราวนี้นะครับ โอ้โห มาดีดี ใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าสกอตเทป ไม่น่าติดกล่องมาแบบนี้นะแต่ว่า มันก็คงไม่ใช่กันดั้มที่เราจะมาเก็บกล่องนะครับเราก็อาจจะแค่ คิดมากระดับหนึ่งแต่ก็คงไม่ได้มากนะครับ แต่ก็คิดแหละนะครับ ลงทุนอีกหน่อยก็ได้มั้งกระดาษแปะสักแผ่นหนึ่ง ดูแต่ละตัวกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซื้อมาเยอะทีเดียวนะครับเมื่อวานยังดีนะที่ หยุดมือไว้ได้ทันนะครับอันนี้โอ้โหอันนี้ผมชอบนะ ไม่อย่างที่บอกครับไม่น่าติดสกอตเทปกล่องมานะครับมันดู ทำให้งานเราดูกระโหลกกระลานะครับ แต่ว่าการแพ็คการซีลทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ บางกล่องซีลเพิ่ม นะครับก็ อือหือเสียดายนะครับมีสกอตเทปติดอยู่บ้างเซ็ง แต่ก็เอาว่ากันนะครับเพราะว่าข้างกล่องผมไม่ได้ใช้นะครับก็ ตัวแรกนะครับน่าจะเป็น จี เอ็ม เอส นะครับก็ Art Box สวยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอาจจะดูยากหน่อยนะครับยังไม่รู้เลยว่า เดี๋ยวเราจะหมุนมุมไหนในการคุยกันเอามุมนี้ดีกว่านะครับก็ Art Box สวยทีเดียวนะครับสวยจัดเลยนะครับ ต้องยอมรับว่าสวยจริงๆนะครับ ข้างในเหรอขอดูหน่อยได้ไหม ว่าสมราคาไหมตัวนี้ก็ราคา สองตัวที่ราคาโดดหน่อยก็จะเป็นตัว จี เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับ เนาะ ตัว จี เอ็ม เอส ตัวนี้กับตัว เวอร์คิวตัวนี้นะครับก็ เออสีค่อนข้างว้าวนะ สีค่อนข้างดีทีเดียวสีหม่นก็ทำได้ค่อนข้างสวย นะครับแต่ยังไม่ได้ยัง ไม่ได้แกะมาให้เพื่อนๆดูนะครับตัวสีหม่นก็อย่างที่บอกครับไม่ใช่สีหม่น โอ้โหจริงๆคือสีเงาสวยเลยนะครับแล้วก็ สีสดทำได้ค่อนข้างดีพวกสีน้ำเงิน นะครับแล้วก็ ก็น่าจะแถมเหมือน base ไหมไม่น่าใช่เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีแล้วกันอันนี้น่าจะ โดยภาพรวมสีค่อนข้างประทับใจมีกันดั้ม base มาด้วยหนึ่งอันนะครับก็ง่อยๆนะครับอันไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า art box ทำได้สวยทีเดียวนะครับ จี เอ็ม เอส นะครับเอ่อ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็น จี เอ็ม เอส เหมือนกัน นะครับ art box ทำได้สวยทีเดียวนะ จี เอ็ม เอส รอบนี้นะครับ ขอไปดูข้างในหน่อย ข้างในไม่พอนะไม่รู้จะประกอบเมื่อไหร่เนี่ยคือปัญหา นะครับ โอ้ว้าวสมราคานะครับ อันนี้น่าจะประกอบง่ายนะครับชิ้นส่วนค่อนข้างใหญ่สีค่อนข้างดีนะครับสีตัว น้ำเงินคล้ายๆตัว จี เอ็ม เอส เมื่อสักครู่เลยนะครับสีสวยทีเดียวนะครับสีดูมีราคานะครับ นะเงานะครับเงาเลยเงาเลยไม่น่าเชื่อสวยเลย สีสวยอันแรกสีประทับใจนะครับก็กลับไปดูกันว่า ตอนประกอบอะมันจะสวยไหมและ decal สีฟ้าที่เราเห็นนะครับส่วนมากมันก็คือ decal น้ำนะครับนี่แต่ art box เนี่ยชอบเลยเสียดายว่า กล่องมันเยินแล้วก็เปื้อนไปหน่อยอันนี้เวอร์คิวนะครับวากิวเวอร์กิวนะครับแต่ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้นะนะครับ เออสีเหรอ อืม ไม่รู้ของจริงจะสวยไหมนะ สีก็กลางๆถ้าเทียบกับ จี เอ็ม เอส เมื่อสักครู่นะครับแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็แผงเยอะทีเดียวเชียวนะครับ ก็น่าจะเป็นหุ่นที่ประกอบแล้วสวยนะแต่ยังไม่รู้นะ ดูท่าเหมือนจะประกอบยากยังไงไม่รู้ นะครับ มีตัว decal น้ำให้นะครับแล้วก็มีตัว กันดั้ม base ให้นะครับเหรอขอดูเล่มหน่อยสิ โอ้ว้าวมันจะเท่ตรงลูกกระสุนจรวดนะครับแต่ art box ไม่สวยนะครับ art box อาจจะแนว P-Bandai หรือเปล่า วากิว นะครับแล้วก็สุดท้ายกับตัวที่อยากได้แต่กล่องกะโหลกกะลาที่สุดนะครับกันดั้ม Exia Dark Matter นะครับ เออ อืมดูสมส่วนนะดูสมส่วนหมายถึงว่า ตัวนี้ราคาก็ไม่ได้แพงมากสีก็กลางๆนะครับแต่จริงๆดีกว่าสวยกว่าตัว G กันดั้ม จี ที โอ กันดั้มตัว ที่ล็อกเรียนแบบ Origin ของผมที่ให้ดูทีแรกนะครับเอ่อ decal เป็น decal น้ำทำเวอร์มาเชียวนะครับมีกระดาษไขติดมาด้วยนะครับ แทบมองไม่เห็นสี decal เลยตอนติดน่าจะปวดตาน่าดู นะครับแล้วก็ตัวเป็นสีแดงสวยพอได้แล้วกันพอได้แล้วกันนะครับไม่สวยเท่า จี เอ็ม เอส นะครับสีที่เปิดมาทั้งหมดสี่กล่องก็ ยอมรับว่า ประทับใจตัว art box ของตัว จี เอ็ม เอส มากสุดนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับแปะหน้ากล่องน่าจะแปะผนังบ้านได้นะครับแล้วก็ สีหุ่นยนต์ก็ค่อนข้างสวยนะครับก็เดี๋ยวไปลองดูกันตอนประกอบนะครับแต่ว่าของเก่ายังประกอบไม่หมดเลยนะครับ หาที่ซ่อนแม่ก่อนว่าซ่อนยังไงขอบคุณครับ